ชำอ้อย <laughs>
อย่าขุดออกแค่แล้วไปพุ่นหลาย
ขุดก่อน ขุดเสร็จแล้วค่อยเอาตัดต้นอ้อยมาใส่ ตรงนี้ไม่เกิด ขุดแห้งๆแหน่
ขุดใส่หัวคนที่ค่อยสิแห้ง คันขุดอยู่ซี่มันบ่แห้งดอกคันขุดหัวคนมันค่อยสิแห้ง
<laughs> เอาคือนักเลงแท้
อืม
นี่ไงขั้นตอนของการเอาอ้อยมาใส่ หลังจากที่ขุดเสร็จแล้ว
เสียม มึงหม้องนี้คือขุดจั่งซี้
ไหน ก็วางได้ไง เออ
วางอยู่แต่มันบ่ซื่อ อือ ฮอดอยู่หลาย
ตัดดิ
โอ้ย เมื่อวานก็ไปกินตัด ท่านนำบอกว่า เมื่อยหลาย มีดก็บ่เข้าบ่เข้า
วางตามหลุมที่ขุด
ตามไปจั่งซี้แหล้ว
ตรงนี้มันบ่ค่อยเกิด เกิดแค่ฝั่งนู้น อ่ะ ตัด วางเสร็จแล้วก็ต้องตัด
สมัยแต่ก่อนตัดจั่งซี้เนาะ อีหล่าจำได้อยู่แล้วว่า
อืม จำได้ตอนนั้น เวลาฝนตกเราก็ต้องแบบฟ้าวมาถม เพราะซั้นมันสิเป็นคือปีนั้นที่เราขุดอ้อยออกคืนน่ะ อ๋อ เสียงรถ
บ่แม่นน้อยน้อยเดะแม่จ้างบ่แล้วง่ายอีหลีตั่ว
หลังจากนั้นก็ใส่ปุ๋ย แต่ว่าปุ๋ยบ่ต้องใส่ เพราะว่าพ่อฝังไว้แล้ว
จั่งซี้เนาะยาวสิล่ะวะยาวหลายก็บ่ดี
เออ เขาตัดเฮ็ดหยังวะแม่ ตัดเพื่ออิหยัง
ตัดให้มันเกิดรากเกิดหยังไปซั้นล่ะ
อ๋อ ถ้าบ่เกิดมันก็สิเป็นเหมือนการชำ
อันนี้เราอย่าขุดไว้อันจั่งซั้น
ตรงเกิดก็เกิด ตรงบ่เกิดก็บ่เกิด ทางนู้นเกิด
สิเว้าอิหยังเว้าเรื่องว่าถมตินี่ล่ะแซมอ้อยเด้อจ้าแซมอ้อยมันบ่เกิด
เออ <chuckles>
อ่าจงอ้อยไว้ถ้าปลูกถ้าแซมก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะนี่
แม่เว้ารึแม่แหล่ <laughs>
<laughs> โอ้ย แต่มาแห้งแท้เนาะอืมตกมาบ่น้อมันเป็นซุ่มอยู่ซุ่มแห้งแห้งอื้อ
อืม
กบไว้กบไว้นั่นล่ะ
อันนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ย เพราะว่าพ่อฝังปุ๋ยไว้แล้ว นี่คือรอยฝังปุ๋ย ขุดเสร็จแล้วก็เอาอ้อยใส่ เสร็จแล้วก็ตัดอ้อยเป็นท่อน แล้วก็ถม รอฝนตก แล้วอ้อยก็จะเกิด
เกิดบ่บุ
หรือเปล่า <laughs> เกิดหรือเปล่า
เกิดบ่เกิดก็เสี่ยง เสี่ยงล่ะมันแห้งไวมันเป็นดินแห้งไวคักปาน
<chuckles> แม่น มันแข็งนะเนี่ย
ดิซุ่มซุ่มอยู่มันแข็งเฮ็ดยากมากเลย
ไม่ถ้าซุ่มมันก็จะเป็นดินที่เละไปเลยอะสวนหม้องนี้
ไปบอกกับพญาแบ้นบ้องนั่นมาเฮ็ดช่วยเด้อเฮ็ดอิหยังเว้ย ไปมื้อเช้ากับ
เห็นตีนเหี่ยวๆของคน
ชาวไร่ชาวนาหลังจากเคยทำอยู่ในห้องแอร์แล้วก็ขี้ร้ายเด้บัดนี้
นั่นเดะหนูเลย
คนมาอยู่อีหลีมันถูกแดด
นั่นเดะหนูเลยบ่อยากออกมา หนูย้านหนูขี้ร้ายคือแม่
ซัวว่าสูได้มาอยู่คือสูนี่มันสิส่ำใด
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวขี้เหร่
ขนาดคนอยู่นี่ประจำเขายังญ้อว่าสวยอยู่แล้วเอ้า
เบ้อเด้อผู้ใดบอกเขาโกหกหรือเปล่า
โกหกก็สร้างว่าแต่ได้ยินอยู่
<laughs>
บ่ได้สนใจ ดีกว่าว่าอีนี่มันขี้ร้าย้โกหกก็สร้าง
โอ ว่าแต่ได้ยินติ
อืม
เอ้าอิหยังวะแบบนี้ก็มีเหรอ
อืม ความญ้อของคนเนาะ